สวัสดีครับ Sound Tech Studio ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาชมบรรยากาศนะครับก่อนไปโรงเรียนอีกแล้วนะครับนะก็เป็นปีนี้ก็เป็นปี 66 เนาะซึ่งต่างจากปี 65 ที่แล้วนะครับนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิป เกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ชมบรรยากาศนี่แหละนะซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ถ่ายในช่วงเวลา 6 โมงนี่แหละนะก็ก่อนจะ1 ทุ่มเนาะก็ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับนะซึ่งก่อนอื่นเลยก็ขอท่านผู้ชมอย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์และกด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะโอเคตอนนี้เพื่อเป็นยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นมอเตอร์ไซค์กันเลยดีกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจเนาะอันนี้ก็เป็นทางไปอำเภอทองแสนขันบ้านเรานี่แหละนะซึ่งตอนนี้นะครับนะผมก็ขอบคุณด้วยนะครับนะลิปตันนะครับนะที่ผมได้ซื้อมากินเนาะก็รู้สึกว่าโอ้ สดชื่นเลยนะครับนะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราขึ้นมอเตอร์ไซค์กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเราก็ต้องตรวจเช็คน้ำมันอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะ ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตกินก่อนเลยก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราได้เวลากลับกันเลยดีกว่านะครับซึ่ง ก่อนกลับนะครับผมก็ต้องกินอันนี้ให้หมดก่อนนะครับโอเค
A few moments later.
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้กินลิปตันไปที่เรียบร้อยเลยเห็นไหมกระป๋องยังแหนบไว้นี่อยู่เลยโอ้โหโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดกุญแจกันเลยดีกว่านะครับซึ่งก่อนที่จะสตาร์ทนะครับเราก็ต้องซกตัวนี้ก่อนนะครับนะซึ่งผมบอกไว้เลยว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับนะสตาร์ทแบบ นี่เลยเห็นไหมมันไม่ติดนะ ซึ่งวิธีการทำยังไงให้มันติดก็ต้อง สตาร์ทให้มันยังไงนี่ติดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับนะซึ่งการถ่ายก็ต้องควรระมัดระวังเหมือนเดิมเป็นพิเศษนะครับนะซึ่งตอนนี้ นะครับนะผมก็จะถ่ายชมบรรยากาศในหมู่บ้านนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะตามวิถีชีวิตของหมู่บ้านนี่แหละนะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งถนนเนี่ยหวังว่าจะเป็นถนนที่ดีเลยนะครับนะ ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าเสียงลมมันก็เข้ากล้องเนาะถ้าเกิดหาก มีเสียงลมเข้ากล้องเมื่อไหร่นะครับนะก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องความผิดพลาดของผมหน่อยนะครับนะมันอยู่ที่ว่า สภาพของกล้องของไมค์มันเป็นยังไงนะครับนะถ้าผมได้ซื้อไมค์ตัดเสียงรบกวนมาก็ยังดีหน่อยนะครับนะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทุ่งนาเนาะอันนี้มีสวนมันด้วยนะ ที่แล้วนะครับสวนมันนะครับก็ยัง นะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบ้านเนาะที่มีคนอยู่นะก็จะประมาณนี้แหละอันนี้เป็นภูเขานะครับนะนี่ครับสวยงามพิเศษเลยนะ พิเศษแบบไหนล่ะโอ้โห อย่าพูดมากนะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะครับนะเกือบครึ่งเมตรแล้วนะซึ่งตอนนี้เห็นไหม เห็นตรงถนนลาดยางใหม่ไหมนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับนะ โอเคตอนนี้เราก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับนะซึ่งหวังว่าเวลานี้ก็เป็นเวลาคงเป็นเวลา6 โมงเย็นซะด้วยนะก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคก็จะประมาณนี้แหละนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรงนั้นกันเลยกันดีกว่านะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับนะเราก็มาอยู่กันที่ ใกล้ๆจะถึงหมู่บ้านผมแล้วนะก็อันนี้ก็จะเป็นภูเขาบ้านผมเนาะถ้าเกิดใครได้มาอยู่ที่นี่ก็บอกไว้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำแรงบ้านผมเนาะก็จะประมาณนี้แหละซึ่งหมู่บ้านน้ำแรงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นทุ่งนาทำการเกษตรเนาะอันนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็มีบ้านคนอยู่ไม่กี่หลังเองนะซึ่ง บ้านผมนะครับส่วนมากก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับบ้านแต่ละหลังนะครับนะ อันนี้ถ้าเกิดบ้านนี้ก็บอกไว้เลยว่าสัมผัสกับธรรมชาติดีมากๆสัมผัสกับภูเขาดีมากๆเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อนเลยกันแล้วกันซึ่งการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเราต้องค่อยๆขี่กันแล้วกันเนาะซึ่งถ้าเกิดขี่เร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงอันตรายได้นะครับนะก็จะประมาณนี้แหละนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงป้ายแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวขออนุญาตจอดไว้ตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะ พอผมมาจอดแล้วนะครับนะซึ่งอยู่ที่นี่ก็คือมีบ้านคนอยู่ด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือเสาไฟฟ้าเนาะก็จะประมาณนี้แหละซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ มารับชมเพื่อความบันเทิงนั่นแหละนะใครที่ไม่อยากรับชมก็สามารถไปดูคลิปอื่นได้นะครับนะซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนและก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและเจอกันใหม่ภายคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บาย